ป้าเป็นความดัน ออกแรงเยอะก็กลัวความดันจะขึ้น
พอดีคุณพ่อเป็นโรคเบาหวาน คุมน้ำตาลได้ไม่ดีเท่าไหร่อะค่ะ ที่บ้านเป็นห่วง ไม่อยากให้ท่านไปไหนคนเดียว
แค่เดินเฉยๆครับ ก็ยังเหนื่อยเลยครับ ก็อยากจะกลับไปขี่จักรยานอีกครั้งนะครับ คงเป็นแค่ฝันนะครับ
การที่ได้ปลูกต้นไม้ ได้ทำสวนหลังบ้าน แค่นี้ก็มีความสุขแล้วล่ะค่ะ
คือการที่ได้ขับรถไปไหนไกลๆ ไปที่โน่นไปที่นี่
วันนี้ให้หัวใจของคุณกลับมากล้าฝันอีกครั้ง ที่แผนกฟื้นฟูสมรรถภาพหัวใจและปอด โรงพยาบาลรามคำแหง จากการดูแลของทีมแพทย์ ตั้งแต่ขั้นตอนการตรวจสอบสมรรถภาพหัวใจและปอด ด้วยอุปกรณ์ทันสมัย ประเมินสภาพร่างกายและจัดโปรแกรมโดยผู้เชี่ยวชาญร่วมกับการดูแลโดยแพทย์ที่ทำการรักษาโรคประจำตัวที่เหมาะสมตามสมรรถภาพผู้ป่วยแต่ละคน ดูแลทุกหัวใจให้เป็นอย่างใจต้องการ ทุกความฝันจะเป็นจริง ด้วยหัวใจที่แข็งแกร่ง แผนกฟื้นฟูสมรรถภาพหัวใจและปอด โรงพยาบาลรามคำแหง โทร ศูนย์สอง เจ็ดสี่สาม เก้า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 